ล่าง นั่นซักผ้ากัน หักเลย หักเลยเพื่อนๆนี่ต้นอันนี้ เหมือนต้นสี่ทิศนะเขาออกใบมาออกดอกมา นี่นะ ใบไหนแล้วล่ะ นี่ก็สีนี่สวย นี่แก้วสารพัดนึกโอ้ยเวลานั้นมันไม่งามเลยเนี่ย มันให้โชคด้วยนะ เคยมีคนถูกลอตเตอรี่ด้วยนะเพื่อนๆ ให้บัวให้ดู อะไรใครย้อยละ ทำงานไป ข้างล่าง นั่นซักผ้ากัน ดอกไม้ตระกูลต้นไม้เนาะ ดูดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆมีรางวัลเห็นไหม นี่มันเป็นข้างล่าง นั่นซักผ้ากัน หักไปเลย สวยๆนะคะ ต้นมรกต ออกดอก ออกเลขอะไร เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูดีๆมีรางวัล มีต้น ผ่อนไปเลย ดูลมพัด คือต้องย้ายกระถาง นี่ ย้ายกระถางออกมา แก้วสารพัดนั่นสาวน้อย เขาเรียก อะไรนะ แก้วสารพัดนึกบอก ต้นสวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ อะไรใครย้อยละ ทำงานไป ต่อกันเลย นี่เป็น อุ้ยใหญ่แล้ว ไม่ได้ขยายพันธุ์ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ายายบัวจะเอาอะไรมาเสนออีกก็ไม่รู้เลย หาแนวทางก่อนปลูก ถ้าเอาแบบที่ เหี่ยวเฉา นี่ต้นนั้นมรกตอันนี้นะ ต้นนางกวักอันนี้ต้นนางกวักไม่ใช่มรกตนี่ต้น ไม้ นี่ก็ต้นดอกใหญ่ๆต้นวัฒนะต้นอะไรเขาเรียกเนาะยายบัวก็จำไม่ได้เลย ส่องไปเลย ดูลมพัด เลขอะไร เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูดีๆ มีรางวัล มีต้นปอแป้งหรืออะไร เขาเรียกตระกูลเดียวกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ เป็นอัน มรกต มรกตเงิน มรกตทอง นางกวัก นี่ต้นนางกวักนู่นต้นมรกตข้างบนนู่น คือต้องย้ายกระถาง นี่ ย้ายกระถางออกมา แก้วสารพัดนั่นสาวน้อยนางกวัก นี่ต้นนางกวักนู่นต้นมรกตข้างบนนู่น เดี๋ยวเขาก็มีนี่มากมาออกดอกสวยๆนะเนี่ย นี่ต้นหน้าวัวก็หมดดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ต้นไม้ นี่ก็ต้นดอกใหญ่ๆต้นวัฒนะไอ้ต้นอะไรเขาเรียกเนาะยายบัวก็จำไม่ได้เลย นางกวัก นี่ต้นนางกวักนู่นต้นมรกตข้างบนนู่น นี่เขาเรียกต้นอะไรเนาะยายบัวก็ยังจำไม่ได้เลย นี่นะเขาเรียก อะไรนะ แก้วสารพัดนึกบอก ต้นสวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ดอกไม้ตระกูลต้นไม้เนาะ ดูดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆมีรางวัลเห็นไหม นี่มันเป็นนางกวัก นี่ต้นนางกวักนู่นต้นมรกตข้างบนนู่น ใหญ่แล้ว ไม่ได้ขยายพันธุ์ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ายายบัวจะเอาอะไรมาเสนออีกก็ไม่รู้เลย หาแนวทางก่อนวนไปวนไปจ้า เพื่อนๆ มาทำงาน ซักผ้าพับแพรปอแป้งหรืออะไรเขาเรียกตระกูลเดียวกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ เป็นอัน มรกต มรกตเงินมรกตทองปอแป้งหรืออะไรเขาเรียกตระกูลเดียวกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ เป็นอัน มรกต มรกตเงินมรกตทองใหญ่แล้ว ไม่ได้ขยายพันธุ์ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ายายบัวจะเอาอะไรมาเสนออีกก็ไม่รู้เลย หาแนวทางก่อน เดี๋ยวเขาก็มีนี่มากมาออกดอกสวยๆนะเนี่ย นี่ต้นหน้าวัวก็หมดดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ดอกไม้ตระกูลต้นไม้เนาะ ดูดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆมีรางวัลเห็นไหม นี่มันเป็นใหญ่แล้ว ไม่ได้ขยายพันธุ์ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ายายบัวจะเอาอะไรมาเสนออีกก็ไม่รู้เลย หาแนวทางก่อน ดูต้นนางกวักกันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ต้นนางกวักอยู่ใกล้ของเราเนาะ นี่ก็ ปั่นไปเลย ดูลมพัด นี่เขาเรียกต้นอะไรเนาะยายบวยก็ยังจำไม่ได้เลย นี่นะ หักไปเลย สวยๆนะคะ ต้นมรกต ออกดอก ออกข้างล่าง กำลังซักผ้ากัน วนไปวนไปจ้าเพื่อนๆ มาทำงาน ซักผ้าซักแพร ปั่นไปเลย ดูลมพัด อะไรใครย้อยละ ทำงานไป แต่ต้นสวยๆ หน้าบ้านเราเอง นี่ต้นมรกตนี่สวยต้นสวยใหญ่ หักไปเลย สวยๆนะคะ ต้นมรกต ออกดอก ออกวนไปวนไปจ้าเพื่อนๆ มาทำงาน ซักผ้าซักแพร นี่นะ ใบไหนแล้วล่ะ นี่ก็สีนี่สวย นี่แก้วสารพัดนึกโอ้ยเวลานั้นมันไม่งามเลยเนี่ย อะไรใครย้อยละ ทำงานไป เอาแฟบใส่ ซักผ้าด้วยวันนี้ ยายบัวก็ซักผ้าด้วยนะคะ มาทำ นางกวัก นี่ต้นนางกวักนู่นต้นมรกตข้างบนนู่น มา นี่ก็ต้นดอกใหญ่ๆ ต้นวัฒนะไอ้ต้นอะไรเขาเรียกเนาะยายบัวก็จำไม่ได้เลย ถ้าเอาแบบที่ เขาเรียก อะไรนะ แก้วสารพัดนึกบอก ต้นสวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนะ ถ้าเอาแบบที่ มันสวยแล้ว ใบก็สวยใบก็ใหญ่ นะ มาอัปเดตนะจ๊ะดู มันให้โชคด้วยนะ เคยมีคนถูกลอตเตอรี่ด้วยนะเพื่อนๆให้บัวให้ดู เลขอะไร เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูดีๆมีรางวัล มีต้นปะแป้งหรืออะไร เขาเรียกตระกูลเดียวกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ เป็นอัน มรกต มรกตเงิน มรกตทอง มา นี่ก็ต้นดอกใหญ่ๆ ต้นวัฒนะไอ้ต้นอะไรเขาเรียกเนาะ ยายบัวก็จำไม่ได้เลย น้ำใส่เครื่องซักผ้า ใส่ผ้าอย่างนี้เนี่ยไม่ใหญ่แล้ว ไม่ได้ขยายพันธุ์ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ายายบัวจะเอาอะไรมาเสนออีกก็ไม่รู้เลย หาแนวทางก่อน ปั่นไปเลย ดูลมพัด ดอกถุงเงินถุงทอง บอกแล้วจะร่ำรวย